จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะก็ครบ 12 ราศีนะ แต่ว่าเด่นๆก็คือ The Magician นะคะคือวันพุธแล้วก็ราศีเมษ ราศีตุล Justice นะดูได้หมดแต่เด่นพุธเมษแล้วก็ตุลนะจากหน้าไพ่นะเขาน่าจะเป็น คนต่างชาติต่างแดนนะมีโก้เย่อหยิ่งนะตอนนี้ก็คือเงียบนะ เงียบ คิดอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้อะไรนะก็เขาน่าจะ justice เลยนะ justice นี่ก็คือเขาจะให้ความยุติธรรมหรือว่าเขาตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างแล้วนะนี่ก็คือเหมือนผู้คุมนักโทษเลยนะคือปกติแล้วเนี่ยEmperor จะเป็น พวก MD CEO เจ้าของกิจการนะเขาก็จะ เป็นพวกแบบไม่ค่อยจะไปง้อหรือว่าทำอะไรก่อนนะถ้าตัวเองทำผิดนะคะนี่ก็น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่นะแต่ว่าเขาก็ตัดสินใจแล้วนะจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะถ้ามีเรื่องฟ้องร้องฟ้องหย่าอยู่เนี่ยก็จะได้รับความยุติธรรมตกลงกันได้นะคะแล้วก็สี่ไม้คือ ยังมีความเป็นคู่ twin flame นะ11 22อะไรอย่างนี้นะหรือว่ามี ความมั่นคงอยู่นะก็จะมีข่าวดีได้นะเนี่ยฉลองนะจุดพลุเลยนะก็โบกผ้าสะบัดเลยนะสี่ไม้นะก็เรียกว่าเขายังมีความมั่นคง กับคุณอยู่นะหรือจะให้ความยุติธรรมสิ่งที่ถูกต้องกับคุณนะคิด มั่นคงลงหลักปักฐานด้วยนะ10เหรียญนะเขามีความรู้สึก นอกจากมั่นคงทางการเงินนะใบนี้นะ10เหรียญก็คือมีธุรกิจก็100,000ถึง10 ล้านนะหรือว่าเขายัง มีความมั่นคงทางครอบครัวด้วยนะก็คือเขายังรู้สึกเหมือนกับว่า ไว้วางใจคุณอยู่นะ10เหรียญคือมีความผูกพันค่อนข้างยาวนานนะถ้า10เหรียญแล้ว ดินเนี่ยธาตุดินนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็ หนักแน่นนะคะแต่ว่าเขารู้ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยพอใจนะกับสิ่งที่ผ่านมาที่เขาทำให้คุณนะมีทั้ง ควีนดาบกับอันนี้คือ8ดาบเลยนะ8ดาบก็คือทำให้คุณอึดอัดหรือกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะเขาอาจจะหาทางออกให้คุณ ไม่ได้นะไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรนะหรือว่ามีการบล็อกปิดกั้นบล็อกใจกันอยู่นะคุณก็ตั้งดาบนะเขาก็ เลยรู้อยู่นะว่านะตอนนี้คุณไม่พอใจอยู่นะแต่ว่ายังมีความที่คิดที่จะ กลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะเพราะว่ามี10ถ้วยด้วยนะมันมาสะดุดแค่ตรงนี้เองนะดูโหดๆนะ Justice แล้วก็ Magician Hangman ใหญ่ด้วย6ถ้วยนะคะแสดงว่า เป็นคนรักเก่านะน่าจะต้องเคยมี เลิกแล้วก็ได้นะหรือว่าเคยห่างกันไปนะ8ดาบมีความไม่เข้าใจอึดอัดนะคะ6ถ้วยคือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะหรือคนเก่านะจะมีการวนเวียนกลับมานะ Hangman คือห้อยหัวนะพักความสัมพันธ์หรือกำลังคิดทบทวนอยู่นะMagician ก็คือจอมวางแผนวายร้ายนะเขาก็กำลังคิดอยู่นะว่าจะแก้ไขทำอะไรยังไงนะที่จะกลับมาหาคุณนะแล้วก็ Knight of Cups นะนี่ก็ จะเป็นไพ่ง้อจีบนะแล้วก็การเข้ามาสานสัมพันธ์นะเธอเย่อหยิ่งไงสุดท้ายก็ต้องกลับมานะเพราะว่าสี่เหรียญนี่มีความ หวงนะคะหวงความสมบัติหวงความสัมพันธ์นี้แล้วก็หวงครอบครัวนี้ก็ได้นะ10ถ้วยเลยนะคะปูเสื่อปิกนิกกันเลยนะก็ ปลายทางก็น่าจะโอเคนะเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเองนะ Knight of Cups นะถึงแม้ว่าจะเป็นพวกเย่อหยิ่งจองหองนะต้องรอจนทนไม่ได้นะถึงจะเข้ามาสี่เหรียญนี่ยัง ฝังรากลึกอยู่นะมีความหวงแหนนะมีความผูกพันอยู่นะก็ ยังมีความไว้วางใจว่าคุณน่าจะอยู่ในครอบครัวเขาได้หรือเป็นแม่ที่ดีหรือ เป็นคนในครอบครัวนะคะเขาก็อยากจะให้มัน ลงตัวเป็น10ถ้วยเหมือนเดิมจะเห็นว่า justice อย่างที่บอกจะมี การตัดสินให้ยุติธรรม อะไรเกิดขึ้นนะเพียงแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเคย มีปัญหากันก็เลยเป็น8ดาบคุณก็เลยตั้งดาบนะต้องการความจริงจัง ชัดเจนนะอาจจะเป็นแม่ไม้ได้ค่ะอันนี้นะแล้วก็มี6ถ้วยก็คือเรียกว่า คิดที่จะได้วนเวียนกลับมาแต่ว่าคิดอยู่นะก็เลยห้อยหัวยังไม่ได้ทำอะไรได้แต่คิดนะคะแต่ว่าไพ่จบมันคือมี10ถ้วยกับ Knight of Cups นะก็ค่อนข้างดีนะยังมีความหวงแหนหวงทรัพย์สมบัติหรืองกเงินก็ได้นะหรือ หวงพื้นที่ไม่ให้ใครเข้ามานะแต่ว่าให้คุณเข้ามาได้นะเพราะเขาเห็นคุณเป็นครอบครัวนะ10ถ้วยก็จะเห็นความสุขอยู่รำไรข้างหน้าเลยนะ Knight of Cups เป็นไพ่ที่ เข้ามาง้อขอโทษคืนดีได้นะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ